เมื่อคุณล็อกอินเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ของเอ่อ Deluxe Go แล้วนะครับ มันก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกบาคาร่าตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปเล่นบาคาร่าตามปกติ แต่ว่าให้เรามาที่ไอ้ตรง feature ตัวนี้นะครับ ที่เมนูด้านข้างด้านซ้ายมือนะ feature แล้วเนี่ยฮะ มันจะมีเกม หนึ่งเก้าสี่ห้า Striker อันนี้เป็นเกมขับเครื่องบินนะครับ ได้ลองลองเข้าไปดูแล้วก็ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวไว้เอาไว้โอกาสหน้ามาลองเล่นให้ดู แต่ว่าข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างล่างเนี่ย feature เกมมันเขียนว่าประมงจริงๆ มันก็คืออ่า Fishing ทู นะครับ ก็คือเกมยิงปลาภาค สอง นั่นเอง สังเกตไหมครับว่ามันจะมีคำว่า Free Play ให้ด้วย แล้วก็ Enter Game Enter Game เนี่ยก็เข้าไปก็เล่นเล่นเป็นโหมดเสียเงินตามปกติ แต่วันนี้เรามาลองเล่นเกมแบบไม่เสียเงินกันดูดีกว่านะครับ ให้ คนที่ กล้ากล้ากลัวๆอยู่ว่า เฮ้ย จะเข้าไปเล่นแล้วบรรยากาศในการเล่นจะเป็นยังไงเล่นยากไหม หรือว่าเล่นแล้ว โอกาสจะได้โอกาสจะเสียเป็นยังไงไปลองสัมผัสประสบการณ์ดูก่อน เข้าไปเลยฮะ คลิกที่ Free Play ถ้าใครตามมานะครับ เข้าไปที่ Free Play นะ อย่าเพิ่งเข้าไปที่ Entry Game เพราะว่า Entry Game เนี่ยคือเป็นเสียเงินจริงอยู่นะครับ อ่ะเข้ามาแล้วคุณก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีโหมดให้เลือกเล่นนะครับ โหมดตัวนี้เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่ง สอง สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย เนี่ย อันนี้ก็คือเซตค่ากระสุนนัดละนะครับ นัดละ หนึ่ง สตางค์ นัดละบาท ขั้นต่ำนะครับ เซตมากกว่านั้นได้ อันนี้เซตนัดละ สอง บาท ขั้นต่ำนัดละ สิบ บาท จนถึงขั้นต่ำนัดละร้อย คุณก็จะมีเงินนะครับ เขาจะให้เงินคุณมาทดลองเล่นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ เราเข้ามาที่โหมดของนัดละบาทแล้วกันนะ อ่ะ คลิกเข้าไปเลยฮะ นะทีนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ coin in นะคุณจะเติมเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ เนื่องด้วยมันเป็นเงินฟรีนะครับ ใส่แม่งเข้าไปหมดเถอะเชื่อผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันหมดยังไงเนี่ย เดี๋ยวกลับเข้ามาใหม่ เขาก็ให้ใหม่นะ อ่ะ coin in นะฮะ ใส่เข้าไปเลยหมื่นหนึ่ง อันนี้ก็จะบอกวิธีการเล่น ไม่ยากนะครับ อ่า พอเข้ามาปุ๊บ หน้าจอประมาณนี้เลย นี่คือเกมยิงปลาที่เราเห็นกันในเซิร์ฟเวอร์ ในเซิร์ฟอื่นๆนะครับ ตอนนี้ position เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะเซตค่าได้นะ ชาวบ้านเขาเซตกระสุนกันอยู่ที่สิบ อ่า สิบ อ่า เราสิบบ้าง อันนี้เราหนึ่งอยู่นะครับ ผมเซตค่ากระสุนให้เป็นสิบ เราเริ่มต้นด้วยเงินหนึ่งหมื่นนะ อ่ะ ลองเล่นดูเลย ดูว่าจากเงินที่เขาให้ทดลองเล่นนะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเหรียญ อ่ะ ขอเรียกว่า หนึ่งหมื่นเหรียญแล้วกันนะครับ เราจะสร้างเป็นผลกำลงกำไรได้ หรือว่า หนึ่งหมื่น ที่เขาให้มาเล่นเนี่ยครับ เราจะทำ เสียหมดตูดนะ ลองดู ลองดู ทีนี้เนี่ย ในเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับ เนื่องด้วยผมเดาว่านะ เดาว่าคนน่าจะลองเข้า คนน่าจะเข้ามาทดลองเล่นเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี lag บ้าง มีกระตุกบ้างนะครับ แต่ว่า เอานะ ของฟรีทำใจได้นะครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปบรรยากาศในการเล่น ยิงปลาในในเซิร์ฟอื่นๆก็ประมาณนี้แหละครับก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ มีหน้าที่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่างเดียว ไอ้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเซตเป็นโหมด auto มันจะยิงอัตโนมัตินะเราไม่เอาเราเราเราเล็งเองเราเอาโหมดนี้ คุณสามารถกดค้างไว้ได้นะครับ ไหนละ cursor หายอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว งงงงกับ cursor เมาส์ตัวเองอยู่ ยิงไปครับเกมยิงปลาไม่มีอะไรมากมาย มีแต่ยิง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 เนี่ยนะครับ ถามว่ามันเหมาะกับใครก็แน่นอนแหละนะฮะเหมาะกับคนที่อยากเล่นเกมยิงปลานะแต่ว่า ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูยังไม่กล้าเข้าไปเล่นในห้องจริงเว้ยในห้องจริงกลัวว่าเดี๋ยวเข้าไปแล้วเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะต้องเสียเงินฟรี คือเสียเงินไม่ว่าแต่ว่าเสียเงินด้วยความที่เล่นไม่เป็นบางทีมันมันน่าคับแค้นใจนะเพราะฉะนั้น แนะนำว่าเข้ามาลองเล่นดูก่อนนะฮะ แตกกันรัวๆ ใคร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  นี่ไม่มาเว้ย นี่เต่าแตกสามสิบ พี่หลามพี่หลาม เจ็ดร้อย มากันรัวๆฮะมากันรัวๆ เต่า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 ทอง สรุปแล้วเต่าทองมันเป็นเต่าหรือมันเป็นปลาหมึกวะเพราะว่ามันคือปลาหมึกเต่าทอง <laughs> นั่นไงนั่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ถ้าคุณเล่นใน ในคอมพิวเตอร์นะครับคุณก็แค่คลิกเมาส์ค้างอย่างเดียวแต่ว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเล่นในสมาร์ทโฟนผมไม่มั่นใจว่ามันคลิกค้างเอาไว้ได้หรือเปล่านะหรือว่าต้องรัวๆนิ้วอันนี้ไม่เคยลองเล่นในสมาร์ทโฟนเหมือนกันนะ อ่ะนี่ไงอย่างที่บอกว่ามันจะมี lag ๆบ้างนะครับแต่ว่า ไม่ ไม่ได้หนักหนาสาหัส พอจะทำใจได้อยู่อ่ะเต่าสองร้อยแตกต่อหน้าต่อตาแตกรัวๆปากกระเบนปากกระเบน นี่ไงแตกรัวๆแตกรัวๆ ปากกระเบนปากกระเบนปากกระเบนมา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 แปดร้อยหกสิบไงเล่าพี่น้อง สองร้อยหกสิบนี่นี่พี่หลามพี่หลามหลามหัวค้อน อันนี้ดีอันนี้ดี ไม่แตก นี่ไม่แล้วหลาม หลามมาลูกหลามหลาม ไข่ครับไข่ อุ้ยปืนได้กระสุนก่อนไหมล่ะ ได้ นี่ก็รัวๆสิครับ เอาพี่หลามนี่ยิงมาหลายรอบแล้วไม่แตกสักที อุปสรรคของการเล่นเกมยิงปลาเนี่ยนะครับก็คือว่ามันมักจะมีปลาที่ว่ายตัดหน้านะครับแล้วก็เป้าที่เราเล็งอยู่เนี่ยมันมันก็จะไปยิงโดนในตัวที่ว่ายตัดหน้าเราก่อนนะครับ บางทีก็ต้องต้องมีมีจังหวะที่ต้อง ต้องหยุดต้องหยุดยิงบ้างนะครับต้องหยุดยิงบ้างไม่งั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเสียเปล่าโอ้โหนะครับบวกไป หนึ่งหมื่นสามพันนะครับได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ่ะต่อ set auto มาก่อน นะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นฉากเหมือนคล้ายๆเป็นโบนัสใช่ไหมให้ปลาว่ายผ่านแล้วก็เซตมันเป็น auto ก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เก็บกันรัวๆ เนี่ยบางทีมันชอบงง cursor ตัวเองเล่นๆแล้ว cursor หาย แล้วมันกลายเป็นว่ามันกลายไปเป็นยิงอย่างอื่นแทนนะครับเสียดายของไป โหมดปลาว่ายผ่านแบบนี้ต้อง set auto เท่านั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเมื่อยนิ้ว เข้ามากันรัวๆว่ายหมดก็หยุด auto ไว้ก่อน โอ้โหหมวดของปลาทองครับปลาทองทั้งนั้น โอ้ยยิงแม่งไปเหอะเยอะจริงๆ เหียละลานตาไปหมดปลาทองทั้งนั้นห้าร้อย อันนี้เราเซตกระสุนนะละสิบบาทนะฮะ นี่แมงดาแมงดา จะบาปไหมเนี่ยยิงพวกเดียวกัน แม่งเลือกยิงแต่แมงดาอย่างเดียวเลยกู แมงดา ไม่โกรธกันนะไม่โกรธกันนะแมงดานะ เอ้ยแตกรัวๆห้าร้อย แม่งไม่แตกเลยเว้ยไม่ เพราะมันไม่มีคนช่วยยิงมันเลยไม่ค่อยแตกนะ แตกแล้วนะไม่รอแล้วนะ ไอ้เหี้ยเต่าว่ายมาขวางแมงดากูเฉยเลย Boss is here นายใหญ่มาแล้วนายใหญ่มาแล้วไหนวะนายใหญ่นายใหญ่คือตัวไหนนะ อ๋อนี่ไง ฉลามวาฬ Set auto ปล่อยมันยิงไป มันเยอะแล้วเงินยังไงแม่งก็ต้องมาว่ายผ่านหน้ากูอยู่ดีแหละ นายใหญ่อยู่นู่นเล็งนายใหญ่ไว้ก่อน เออว่ายเข้ามาหาอย่างนี้สิดี ไม่ได้ ธรรมดาครับบอสต้องฆ่ายากหน่อย จะมายิงทีสองทีแล้วตายก็เสียชื่อบอสหมดใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ แม่งไม่มีใครช่วยยิงเลยเว้ย นี่นี่นี่บอสบอสบอส บอสไม่อยู่เอาแมงดาก่อน ใส่เพิ่มกระสุนหน่อยดิ แม่งเพิ่มไม่ได้แล้วด้วยอ่ะ บอกมีได้สูงสุดแค่สิบนะฮะ เยอะเหลือเกินอ่ะพวกมึงเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย อีกสองนาที ก็รอบอสอย่างเดียวเนี่ยบอสอยู่ไหน บอสมันไม่ค่อยจะโผล่เลย ไทย นี่แหละข้อเสียของเกมยิงปลาก็คือบางทีเราเล็งอย่างอื่นแล้วมันมีปลามาว่ายขวางอะไร มันก็ทำ มันก็ไม่ได้ตัวอย่างที่เราต้องการนะ แม่งบอสไม่โผล่มาแล้วเว้ย บอสไม่หายไปแล้วสี่สิบห้าวิ หลามหัวค้อน นี่ถ้าไม่มีโหมด auto นี่ก็เมื่อยนิ้วเหมือนกันนะ มากันเยอะขนาดนี้ รัวแตกรัว เปลี่ยนน้ำ เฮ้ย หมดอย่างนี้ก็ auto สิครับ ไม่ต้องคิดมาก อ่าพอมีคนมาช่วยยิงมันจะแตกง่ายนะ พอยิงอยู่คนเดียวนะไม่ไม่ค่อยแตก หยุดก่อนหยุดก่อนใจเย็นใจเย็น นะเปลี่ยนน้ำเอาอีกสักน้ำหนึ่งนะ เฮ้ยใครเอาฉลามกูไปไหนวะ แย่งเหรอไอ้ สัตว์ ชอบชอบฉลามชอบฉลาม ไม่ทัน หกร้อยเนี่ยฉลาม กระเบน ผ่านหน้าก็ต้องเอาสิครับ ได้ไหมได้ไหมปลากระเบน ไม่ได้อย่าชาวบ้านแย่ง ตั้งแต่เล่นมานี่ยังไม่เคยยิงไข่แตกเลยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าไข่มันได้เท่าไหร่ โอ้ เฮ้ยไม่เอาเลยเหรอ ปืนอันนี้ดีอยู่แล้ว Boss is here นี่นะ รอดก่อนบอสฆ่าไม่ตายเลย ไข่ไข่ไข่ลุ้นหน่อยยิงไข่แตกไหม เอาได้ไข่เว้ย สามพัน อืม ไปอย่าให้เสียมาบอส ไข่แตกแล้วต่อไปก็ต้องบอสสิวะ ไอ้เหี้ยไม่แตกที่กู แตกที่ชาวบ้าน สัตว์ ตามมาตั้งนาน ชาวบ้านเอาไปซะงั้น แตกไหมวะ สามร้อยของใครก็ไม่รู้ตัวไหนก็ไม่รู้ แม่งเล่นๆแล้ว cursor เมาส์ชอบหาย ต่อสามร้อยต่อสามร้อย ก็มาดิครับก็มาดิครับ อืม แตกไหมเล่า อืมมาดิครับ เวลายิงตัวใหญ่ๆไม่ค่อยแตกเนี่ยก็จะจะเสียตังค่ากระสุนไปเยอะ ตัวเล็กๆบางทีมันไม่ค่อยอยากมองเพราะว่าได้ตัวหนึ่งมันก็หลักสิบมันต้องได้ตัวละหลักร้อยนะครับมันถึงจะคุ้มค่ากระสุนที่เราเสียไป สี่ร้อยนี่มันต้องได้แบบนี้ ร้อยสามร้อย เอาสี่เอาสี่ ไอ้ไอ้เล็กนั้นน้องแต่ท้องนะครับมา พี่หลาม หิวน้ำเอาหยุดก่อนหยุดก่อนเอาวันนี้ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงหมาเห่าเป็นระยะระยะนะฮะสงสัยวันนี้ เออ สงสัยวันนี้ผีเยอะนะฮะ บอลก็ไม่เตะผีมาจากไหนวะ เดี๋ยวให้ได้สักเจ็ดหมื่นก็พอนะ มีหกหมื่นแปดแล้วเดี๋ยวเจ็ดหมื่นก็พอละ อ่ะนอกเรื่องนิดนึงนะ สมาชิกทุกท่านหวยเลื่อนออกนะหวยเลื่อนออกงวดหนึ่งเมษายนนะครับเลื่อนไปออกสองพฤษภาเลย รวบรวบสองงวดเลยนะฮะ อ่ะเหี้ย cursor เมาส์กูหายแล้วสัตว์ อ่ะมายิงปลากันต่อ สำหรับหวยไทยนะฮะหวยไทยก็เลื่อนออกไปอย่างแน่นอนแล้วกองสลากประกาศออกมาแล้วนะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนกับสิบหกเมษายนนะครับเลื่อน เลื่อนไปออกที่วันที่สองพฤษภาคม นะครับ หกหมื่นเก้าละเหลืออีกนิดนึงก็ซื้อหวยมาเลซื้อหวยลาวหวยเวียดนามไปก่อนแล้วกันนะ หวยไทยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ยิงกันต่อไม่รอแล้วมา หกร้อยออกชาวบ้านได้เฮียกูดีใจทำไม ก็นึกว่าตัวเองได้ไง อ่ะปล่อยมันยิงไปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมยิงปลาที่ เซิร์ฟของ Gold Deluxe นะครับเข้ามาที่ห้องคาสิโนก่อนเลยแล้วก็เข้ามาที่ Gold Deluxe แล้วก็เข้ามาตรงหมวดของฟีเจอร์นะครับก็จะมีเกมยิงปลาเนี่ยแหละเข้ามาที่ Free Play นะครับคุณก็จะได้ ทดลองเล่นสัมผัสบรรยากาศในการเล่นเกมยิงปลาก่อนที่จะไปลงสนามจริงนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังกล้าๆกลัวๆนะครับก็วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามทำไมพูดก็เยอะจังนะขออภัย รอบหน้าจะสัญญาว่าจะไม่พูดแล้วนะฮะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ